เออ วันนี้นึกขึ้นได้ในของเหลือในตู้เย็น ตอนนี้ภาพด้วยกินด้วย ครับ เจียวกระเทียมเจียวพริก ใส่หนังไก่ ใส่น้ำตาล ใส่ซอสแม็กกี้ใส่ซอสหอยนางรม ผงปรุงรสนิดนึง ครับ ก็ยังเหลือ สลัดวางให้หมดแล้วก็กระเจี๊ยบเขียวนำมาผัดเป็นกะเพรานะ คั่วแบบ ใส่กะเพรา โอ้เปล่า เนื้อผักมีลูกโดดพริกด้วย ใส่ลงไป คั่วเป็น มันเรียบเขียวเป็นแดงๆ ได้ครับดู ครับ ดูก็มาตาม กะเพราหนังไก่กระเจี๊ยบเขียวของน้ำซุป ใส่ใส่พองุ่นเลยนะ น้ำซุปไป ต่อมาออกมาดู น้ำ เยี่ยมจริงๆเลยแจ๋วมาก บาย